ก็เจริญพรนักศึกษาธรรมะผู้ มีบุญมากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 เดือนกรกฎาคม 2563 สำหรับหลวงพี่แล้วเนี่ยวันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งในชีวิตหลวงพี่ ซึ่ง ก็เป็นวันที่ลืมได้ยากนะครับแต่เดี๋ยวจะบอกว่า วันพิเศษนั้นคือวันอะไร เลยตั้งใจเลือกเอาหัวข้อธรรมะซึ่งคิดว่า เป็นหัวข้อธรรมะที่ให้กำลังใจตัวหลวงพี่เองด้วย แล้วก็ เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ช่วยให้พวกเรา ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีพระสูตรอยู่ 3-4 พระสูตรซึ่งวันนี้เอามารวมกันอยู่ในเรื่องราวนะครับในการบรรยายครั้งนี้นะครับให้พวกเราได้เข้าใจภาพรวมต่างๆเนี่ยสามารถเชื่อมโยงให้เห็นภาพแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะครับ คราวที่แล้วเนี่ย เราได้มีโอกาสคุยกันถึงเรื่อง ความปรารถนา4อย่างของมนุษย์ซึ่ง มนุษย์ทุกคนอยากได้ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยความยากลำบาก แม้จะอยากได้นะแต่ก็ได้มาด้วยความยาก4อย่างนั้นมีอะไรบ้างเรามาทบทวนนะ1คือเรื่องของโภคทรัพย์เนาะ การมีโภคทรัพย์สมบัติเนี่ยทุกคนก็อยากได้อยากไปถึงจุดที่แบบเราปลอดกังวลเรื่องทรัพย์ไปตลอดชีวิตทุกภพทุกชาติที่เกิดมาใครๆก็อยากได้อันที่2คือเรื่องของการมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อายุขัยที่ยืนยาว ไม่มีใครที่ไม่อยากได้ แต่ทุกคนได้ไหม ไม่แน่ อันที่3เป็นเรื่องของยศ ยศก็คือเรื่องของบริวารยศแล้วก็เรื่องของเกียรติยศเนาะการมีลูกน้องบริวารมีคนใกล้ชิดที่ดีที่รักเราช่วยเหลือเราสนับสนุนเราอยู่เคียงข้างเราตลอดอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็การมีชื่อเสียงที่ดีงาม ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ และอันที่4ถ้ายังจำได้ท่านพูดถึงชีวิตหลังความตายที่ดีไงคือการไปสู่สุคติดังนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะได้แล้วจะได้นะ แต่4อย่างนั้นเนี่ยเป็น4อย่างที่อยากจะได้แต่มีโอกาสได้ไง แต่สิ่งที่เราจะคุยกันคืนนี้ เป็น สิ่งที่แม้อยากจะได้ใจจะขาด แต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะได้ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่านะครับพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็สูญเสียนะพระนางพระมเหสีมัลลิกาซึ่งเป็นคนที่ท่านรักมากเนี่ย กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ขนาดพระเจ้าปเสนทิโกศลนะ ไม่เป็นอันทำการทำงานไม่บริหารบ้านเมืองนั่งซึมนั่งเศร้าข้าวปลาไม่กินนะครับ เป็นคนละคนเลยจากคนที่เคยมี power น่าเกรงขามน่ากลัวนะกลายเป็นคนอ่อนแอกลายเป็นคนแบบ หมดกำลังกลายเป็นคนไม่มีกำลังใจในการที่จะทำจัดการบริหารจัดการบ้านเมืองหรือว่าปกครองข้าทาสบริวารใดๆทั้งสิ้นเรื่องราวในพระไตรปิฎกก็เล่าประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็คือสมเด็จ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยนะครับไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่ามีคนแนะนำไปเนาะ เนื่องจากว่าก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับท่านก็เป็นอุปถากนะครับก็ไปหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าภรรยาหรือมเหสีเนี่ยนางมัลลิกาเทวีเนี่ยนะที่วงคตก็คือตายนั่นแหละนะครับ ก็มีราชบุรุษก็เลยแนะนำพระองค์ว่าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันเถอะนะครับเผื่อว่าท่านจะได้มีคำแนะนำอะไรดีๆบ้างนะครับตอนนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยบอกว่าอาการย่ำแย่มากเลยนะครับทุกข์โทมนัสเนี่ยเห็นไหม นั่งเหงาหงอยนะครับก้มพระพักตร์เศร้าสลดอัดอั้นนะครับ เรานึกภาพนะ พระราชาเนี่ยนั่งเหงาหงอยเลยนะ จะแต่งตัวยังไงจะทรง เครื่องอะไรยังไงเนี่ยหมดสง่าราศีเลยเหงาหงอยไม่มีชีวิตชีวาคอตกนะครับคร่ำครวญ พระองค์ผู้มีพระภาคนะครับ ทรงทราบแล้วเนี่ยท่านก็ได้ตรัสกับ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะถึงฐานะ5ประการ นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันว่าฐานะ5ประการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ไม่ว่าสมณะหรือพระภิกษุเราเนี่ยนะพราหมณ์เทวดา พวกมาร พรหมหรือใครๆในโลกใบนี้ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครอง ไม่มีเลยนะ คุณจะมีอำนาจบาตรใหญ่แค่ไหนคุณจะเป็นใครเป็นมนุษย์เป็นเทวดาบนชั้นฟ้าไหนก็ตาม ไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองสิ่ง5อย่างนี้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปุถุชนผู้ไม่สดับนะครับถูกลูกศร คือความโศกที่มีพิษแทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน พึงเศร้าโศกลำบากร่ำไร ทุบอกชกตัวนี่มาแล้วนะครับคร่ำครวญหลงงมงายแม้อาหารก็ไม่อยากกินนะครับแม้ร่างกายก็พึงเศร้าหมองซูบผอมแม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจพวกมิตรก็พึงเสียใจดังนี้ ครับปุถุชนก็คือคนแบบพวกเราเนี่ยในพระไตรปิฎกภาษาอังกฤษใช้คำว่า uneducated people <laughs> คือพวกเราเนี่ยผู้ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเรื่องปัญญาเนี่ยนะ จะต้องตกในสภาพอย่างนี้คือถูกลูกศรลูกศรในที่นี้ชี้ไปที่ไหนชี้ไปที่ความโศกนะ มันคือลูกศรที่ไม่ใช่ลูกศรธรรมดานะลูกศรอาบยาพิษ แทงไปที่ นะครับหัวใจเนี่ย แทงไปที่หัวใจเราเนี่ยนะทำให้เราเดือดร้อน เราจะถูกความเศร้าโศกครอบงำนะครับ ร่ำไรพิลี้พิไลลำพัน ทุบอกชกตัวคร่ำครวญหลงงมงาย ข้าวปลาไม่กินหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสง่าราศีซูบผอม หน้าตาหมองคล้ำ งานการไม่เป็นอันทำแล้วล่ะ พวกอมิตรพึงดีใจพวกอมิตรคือคนที่ไม่ชอบเรา ศัตรูหมู่มารทั้งหลายนี่เขาไม่ชอบเรานะ ทั้งมนุษย์ตัวเป็นๆกับ เทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิหรือพวกมารต่างๆเนี่ยจะดีใจเลยว่าโอ้เห็นเราหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วเราไม่มีกำลังใจทำความดีเนี่ยดีอกดีใจ แต่เพื่อนๆเราเนี่ยมิตรเราเนี่ยจะเสียใจที่เห็นเราเป็นอย่างนั้นไง หมู่ญาติเราพี่น้องเราคนรักของเราเนี่ย จะรู้สึกว่าโอ้ สงสารเนี่ยอย่าง กรณีของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ลูกน้องก็สงสารมากเลยเห็นพระองค์ท่านหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีกำลังใจทำงาน นะ เราเห็นไหมว่า ความโศกเนี่ย ไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้ายนะ เป็นลูกศรอาบยาพิษเลยนะ เวลามันปักเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไปดึงออกได้เลยนะ ดึงยากมาก ที่บอกว่าเป็นวันพิเศษของหลวงพี่ก็คือว่านะครับเมื่อ7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หลวงพี่ได้สูญเสียบุคคลที่หลวงพี่รักที่สุด นะก็คือโยมแม่พอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวหลวงพี่เนี่ยแม้เราจะ อยู่กับธรรมะ อยู่กับชีวิตของนักบวชมานานพอสมควรเนี่ยนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย หลวงพี่ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ เป็นสมมุติสงฆ์นี่แหละ นะครับยังมีความรู้สึกยังมีความรักยังมีความผูกพัน ยังมีความห่วงหาอาทรความอาลัยอาวรณ์ สิ่งที่พระองค์บอกเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ความรู้สึกของหลวงพี่ อย่างนั้นเลยคือเหมือนกับว่าเราได้ ถูกลูกศรอาบยาพิษเนี่ย อันนี้ <laughs> ปักไปที่ ดวงใจของเราเนี่ยนะ ปักลึกมากเลย ทุกข์ทรมาน เสียใจเศร้าโศก กินไม่ได้นอนไม่หลับ กังวล แต่ก็ไม่ถึงกับตีอกชกตัวอะไรอย่างนั้น แต่ว่าอารมณ์ของความทุกข์เนี่ยเข้าใจเลยมันไม่อยากทำอะไรจากที่เคยตรึกธรรมะได้ก็ตรึกไม่ได้จากที่เคยสดชื่นเคยร่าเริงเคยพูดคุยก็ไม่อยากพูดคุยกับใคร ความคิดที่แจ่มใสก็ไม่แจ่มใสนะครับ อะไรต่างๆนี้เป็นต้นมันปักเข้าไปแล้วเนี่ย มันถอนออกไม่ได้ ขนาดเคยอ่านหนังสือธรรมะนะ นั่งสมาธิก็นั่ง ศีลก็รักษาแต่เมื่อความทุกข์มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยนะ มันไม่สามารถดึง ลูกศรนี้ออกไปได้เลย มันดึงไม่ได้ ทำให้ตัวเอง ท้อแท้ทำให้ตัวเองหดหู่ทำให้ตัวเองเสียใจทำให้ตัวเองพิลี้พิไลลำพันธ์ อารมณ์แบบพระเจ้าปเสนทิโกศลเลย คล้ายๆอย่างนั้นเลยเพราะอะไรเพราะบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่เรารักที่สุดในชีวิต แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเราเนี่ยคือเราจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วตลอดชีวิต จากวันนั้นถึงวันนี้ก็7 เดือนแล้วที่ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าโยมแม่ไม่มีโอกาสได้ยินเสียงโยมแม่ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะคุยกับใคร มันเป็นความทุกข์ที่ ต้องบอกว่าเป็นความทุกข์ที่สุดในชีวิตมันเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่สุดในชีวิต ก็ต้องบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง ขนาดอยู่กับธรรมะมาอ่านหนังสือมาปฏิบัติมานะพอเจอเข้ากับตัวเองเนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกัน ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ นั้นอยากให้พวกเราได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะเรียนรู้จากเรื่องราวของคนอื่นนะครับแล้วก็มาทบทวนชีวิตของตัวเองเนี่ยแล้วไปปรับใช้ให้ได้นั่นคือวัตถุประสงค์ของการเรียนธรรมะธรรมะคือธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนี่แหละเราเรียนเราศึกษาแล้วเราเอามาปฏิบัติ ให้กับตัวเราให้ได้นะครับเวลาที่มีปัญหาชีวิตเวลาที่มีความทุกข์มีความลำบากเนี่ย จะต้องรู้วิธีเอาลูกศรไอ้นี่ออกให้ได้ ก็เลยรู้สึกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่อยากจะแบ่งปันพวกเราด้วยอยากจะให้พวกเราได้มีหลักคิดแล้วก็หลักปฏิบัติเวลาที่เจอมรสุมชีวิตจริงๆเนาะเดี๋ยวค่อยๆมาดูไปด้วยกัน ท่านบอกว่านะครับ5อย่างที่ว่าเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ไม่มี ใครเลยที่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองนะ5อย่างที่ว่านี้คืออะไรนะครับมาย้ำอีกทีเนาะฐานะ5ประการนี้นะครับ อันสมณะพระภิกษุเราเนี่ยนะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆบนโลกนี้รวมถึงพวกเราด้วยนะ <laughs> ที่ดูธรรมะอยู่เนี่ยนะ ไม่มีได้ไม่พึงได้คือไม่มีสิทธิ์ได้เลย ครับหนึ่ง ขอสิ่งที่มีความแก่ นะครับอย่าแก่ aging เนี่ยนะภาษาอังกฤษใช้คำว่า aging ขอสิ่งที่มีความแก่ของใครของเรานี่แหละ อย่าแก่ ขอสิ่งที่มีความเจ็บ อย่าเจ็บ illness เนี่ยนะ อันที่สามขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตาย death เนี่ยนะ ข้อที่สี่ขอสิ่งที่มีความสิ้นไป จงอย่าสิ้นไป คือการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักของที่เรารัก ไม่พรากได้ไหมอ่ะ อยู่กับฉันไปตลอดได้ไหมอ่ะ ฐานะอย่างเนี้ยคงไว้ได้ไหมครอบครองได้ไหม ไม่ได้เนาะ อันสุดท้ายอันที่ห้า ขอสิ่งที่มีความฉิบหาย อย่าฉิบหาย พระไตรปิฎกเขียนอย่างนี้นะ <laughs> ใช้ศัพท์บ้านๆอย่างนี้แหละนะครับ ฉิบหายคืออะไร จริงๆตรงนี้ไม่มีคำอธิบายในอรรถกถาที่เข้าใจเลยนะ เปิดมาหลายเล่มแล้ว ก็เลยไปเช็คพระไตรปิฎกภาษาอังกฤษนะครับก็ได้คำศัพท์มา2คำ พอที่จะ ได้ไอเดียว่ามันคืออะไรนะเขาใช้คำว่า lost กับคำว่า disappear เนาะ disappear คือ completely gone ไปหมดเลย ลาภยศสรรเสริญสุขอะไรที่เคยมีเนี่ยชิบหายหมด ไม่สามารถบังคับให้มันอยู่ กับเราอย่างนั้นไปตลอดอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ย บังคับไม่ได้ครอบครองไม่ได้เป็นฐานะที่เราไม่มีสิทธิ์ แม้อยากได้แค่ไหนอยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นแค่ไหนไม่มีสิทธิ์เลย ทีนี้มาดูต่อ พระองค์บอกว่านะครับดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรนะครับมีคำว่าอำนาจนะแล้วก็ประโยชน์นะ สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็คือคนพวกเรานี่แหละจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดานะ ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวมีคำว่ามัวเมาเนาะ ในความที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายนะครับด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เมื่อเขาพิจารณาอย่างนั้นอยู่เนืองๆเขาย่อมละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มสาวนั้นได้นะครับก็คือละความมัวเมาเนี่ยนะ หรือทำให้เบาบางได้อย่างน้อยก็เบาบาง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลนะครับสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ นี่พระองค์สอนนะ จากที่บอกว่า5ฐานะที่อยากได้แล้วมันไม่ได้มันมีอะไรบ้างท่านสอนต่อว่าทำไม นะครับ ทำไมเราจึงต้องควรพิจารณาสิ่งนี้ไง เพราะถ้าเราไม่พิจารณาเนี่ยเราจะใช้ชีวิตด้วยความประมาทมัวเมา ว่าเอ้ยเรายังเด็กอยู่เลยเราจะไปตายได้ยังไงเราจะไปแก่ได้ไงเราจะไปเจ็บได้ไงเราจะไปพลัดพรากได้ยังไงเรายังหนุ่มยังสาวอยู่เลยอนาคตเราเหลืออีกตั้งไกลชีวิตเราเหลืออีกตั้งเยอะ ในความเป็นจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ การคิดอย่างนี้คือการคิดที่เรียกได้ว่าเป็นความคิดที่ตั้งตนอยู่ในความประมาท อย่างยิ่ง และพระองค์ก็อธิบายข้ออื่นนะครับอันนี้คือความแก่เนาะจากนั้นพระองค์ก็อธิบายเรื่องของความเจ็บความตายความพลัดพรากแล้วก็ความชิบหายเนี่ยนะไปทีละข้อทีละข้อในลักษณะเดียวกันอย่างนี้ แล้วก็เอาสิทธิ์ที่มันไม่มีสิทธิ์จะได้เนี่ยนะแม้จะอยากได้เนี่ยมาพิจารณานะให้เราสามารถตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทให้ได้ โดยพิจารณาอย่างที่ท่านบอกนี่แหละพิจารณาทุกวันเลยพิจารณาเนืองๆนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะสรุปให้อีกทีหนึ่ง ผลแห่งการพิจารณาอย่างนี้นะอยู่เป็นประจำนะอันนี้พระพุทธองค์ตรัสสอนให้เราพิจารณาเนืองๆเนืองๆก็คือเป็นประจำบ่อยๆนะครับทุกวันได้ยิ่งดีเพราะไม่มีข้อเสียเลยมีแต่ข้อดีในการพิจารณาแบบนี้ไง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าไม่ใช่แต่เรานะแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้คือไม่ใช่เรานะ ที่แท้แล้วเนี่ยสัตว์ทั้งปวงเนี่ยนะก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยที่มีการไปเกิดมาเกิดทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยนะล้วนมีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่ออริยสาวกเหล่านั้นพิจารณาเนืองๆมรรค ย่อมเกิดขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นย่อมละสังโยชน์และอนุสัยย่อมสิ้นไป อันนี้พระองค์ สอนพระให้พิจารณาเนาะ เดี๋ยวพระองค์จะสอนโยม <laughs> ในส่วนของโยมนะครับตัวของพระนะ ทำหมวดเดียวกันเนี่ยนะพิจารณาได้ลึกซึ้งแตกต่างกันนะของพระเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชี้ไปที่การดับกิเลสเลย นะครับท่านใช้คำว่ามรรคเลย พิจารณาไปเลยว่า ไม่ใช่แต่เรานะไม่ใช่แต่เรานะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะ ทั้งมนุษย์และสัตว์ที่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านกี่พันล้านนะไม่เคยมีสิ่งใดเหลืออยู่เลย ล้วนบ่ายหน้าไปหาความตายทั้งหมด หมดเลยนะ ดังนั้น ไม่มีใครล่วงพ้นสิ่งนี้ไปได้ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้อยู่เนืองๆนะบ่อยๆทีๆทุกวันบ่อยได้แค่ไหนยิ่งดีนะ ภิกษุผู้นั้นจะตั้งชีวิตตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้วนะครับ มรรคจะเกิดขึ้น มรรคในที่นี้นะครับ เราอาจจะคิดถึงอริยมรรคมีองค์8ก็ได้นะครับจริงๆมันเป็นโลกุตตรธรรมเนาะธรรมที่สำหรับพ้นโลกนะครับเป็นอริยมรรค ก็คือการคิดถึงมรรคเนี่ยการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8เนี่ย นะครับศึกษาไปเรื่อยๆนะครับการเสพก็คือการปฏิบัตินั่นแหละศึกษาอบรมไปเรื่อยๆนะครับให้มากขึ้นเรื่อยๆทำมรรคให้เจริญนั่นแหละนะครับ สุดท้ายจะละสังโยชน์ได้คำว่าสังโยชน์กับอนุสัยเป็นชื่อของกิเลสคนละตระกูลเนาะ ที่เราเคยได้ยินก็อย่างเช่น ตั้งแต่สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปามาสเนี่ยเรื่องของกามเรื่องของอะไรเนี่ยละเรื่อยไปเนี่ยเป็นเรื่องของกิเลสจะค่อยๆละได้ทีละตัวทีละตัวนะครับอนุสัยก็คล้ายๆกันนะครับเป็นพวกเรื่องกามเรื่องพยาบาท นะครับเรื่องมานะทิฏฐิเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆละได้จนสุดท้ายพูดง่ายๆก็คือผู้สุดท้ายหมดกิเลสเนี่ยแค่พิจารณาอย่างนี้นะ พิจารณาให้เห็นความเป็นจริงอย่างเงี้ยสุดท้ายมันจะนำไปสู่การปล่อยวางไง ก็คือวิมุตติซึ่งเราเรียนมาจากคาบที่แล้วเนาะว่าหัวใจของพุทธศาสนาชี้ไปที่การหลุดพ้นจะหลุดพ้นได้ต้องพิจารณาให้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงแล้วมันจะหลุดเองนะครับ ทีนี้ของโยมบ้างนะครับ ประโยชน์แม้เล็กน้อยในโลกนี้นะครับ อันใครๆย่อมไม่ได้เพราะการเศร้าโศกท่านพูดถึงประโยคนะนิดนึงก็ไม่มีเลยนะเพราะการคร่ำครวญ ไม่มีประโยชน์เลย การคร่ำครวญพิลี้พิไลลำพันตีอกชกตัว ซึมเศร้าเนี่ยประโยชน์นิดเดียวก็ไม่มีเลย พระองค์เตือนสติแล้วนะว่ามันไม่มี พวกอมิตรนะครับก็คือคนที่ไม่ปรารถนาดีต่อเราเนี่ยนะพอเห็นเราเป็นทุกข์เนี่ยนะโอ้ยเขาดีใจ นะครับเขาดีอกดีใจบัณฑิตผู้พิจารณารู้เนื้อความไม่หวั่นไหวในอันตรายทั้งหมดนะครับเราจะไม่หวั่นไหวเลยนะครับถ้าเรามองออก เพราะนั้นความเศร้าความโศกไม่มีประโยชน์ ท่านให้สติเรานะ บัณฑิตพึงได้ประโยชน์ในที่ใดบ้างนะครับด้วยประการใดๆเพราะการสรรเสริญเพราะความรู้ทิฏเพราะกล่าวคำสุภาษิตเพราะการบำเพ็ญทานหรือเพราะประเพณีของตนก็พึงบากบั่นในที่นั้นๆ <laughs> อ่านแล้วเข้าใจไหมเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ ด้วยประการนั้นๆนะครับถ้าพึงทราบว่าความต้องการอย่างนี้อันเราผู้อื่นไม่พึงได้ไซก็ไม่ควรเศร้าโศก ก็คือสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยนะคนอื่นเราก็ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยอยากที่จะให้คนรักเราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอยากจะให้ตัวเราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายนะ เราก็อยากได้ใจจะขาดคนอื่นก็อยากได้ใจจะขาดไม่ใช่ว่าเราเท่านั้นที่ไม่มีสิทธิ์ได้คนทั้งหมดก็ไม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนั่นคือความหมาย ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคืออะไรควรตั้งใจทำงาน นะครับว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ก็ทำให้มันดีที่สุด นี่คือความสนุกของการอ่านพระไตรปิฎกนะ สนุกยังไงคือมันไม่สามารถเข้าใจได้ตรงๆ <laughs> ถ้าอะไรมันตรงไปตรงมาเนี่ยบางทีมันก็ง่ายเกินไปใช่ไหม อย่าลืมว่า พระไตรปิฎก เป็น แหล่งที่เก็บคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ซึ่งมีการสอนเนี่ยไว้ตั้งแต่ 2,500 ปีที่แล้ว ดังนั้นเวลาเราอ่านเราก็ต้องขบคิดเนาะค่อยๆพิจารณา แล้วพยายามนึกตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะ จินตนาการไปเลยว่าเราลงไปอยู่นั้นแล้วพระองค์พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ต้องลงไปขนาดนั้นนะอย่าอ่านผ่านนะ ในที่นี้เนี่ยจับประเด็นได้อย่างน้อย3ประเด็นนะเป็นประเด็นที่พวกเราเอาไปใช้งานได้เลยนะนี่หลวงพี่ลองช่วยพวกเราสรุปให้นะ ก็คือว่านะครับ อันแรกเลยเนี่ย อันแรกคือตรงนี้ ประเด็นที่1เนี่ยนะ ท่านชี้เป้าให้เราเลยว่า การที่เราไปเศร้าโศกอะไรอยู่นั้นน่ะไม่มีประโยชน์นะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่สามารถเอาคืนมาได้แล้ว คนที่ตายไปแล้วจะไม่สามารถฟื้นคืนมาได้ท่านก็บอกพระเจ้าปเสนทิโกศลอย่างนี้แหละ นะครับว่า เวลาคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเอาคืนมาไม่ได้ มันจบไปแล้ว ไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วดังนั้นประการแรกที่เราจะต้องทำคือการยอมรับ ความจริงตรงนี้ให้ได้ก่อน เป็น step ที่1ถ้า step นี้ไม่ผ่านนะ2 3ไปต่อไม่ได้ ต้องทำใจยอมรับให้ได้จริงๆว่าเราแก้ไขสิ่งนี้ไม่ได้แล้ว ครับพระเจ้าปเสนทิโกศลเริ่มได้สติผู้หญิงคนที่ลูกตายเริ่มได้สติพอพระองค์พูดอย่างนี้ตรงนี้ก็เผามาเยอะแล้วนะ ลูกเธอไม่ใช่ศพแรก ได้สติเลยตั้งหลักก่อนแล้วเดี๋ยวไป step ที่2ต่อนะครับ step ที่2คืออะไรบัณฑิตพึงได้ประโยชน์ในที่ใดๆด้วยประการใดๆเพราะการสรรเสริญเพราะความรู้กล่าวคำสุภาษิตการบำเพ็ญทานหรือเพราะประเพณีของตนนะก็ให้ขวนขวายทำสิ่งนั้น อันนี้คืออันที่2อันที่2คืออะไร แทนที่จะมานั่ง เหงาหงอยเศร้าสร้อยซึมเซ็งเบื่อกลุ้ม ร้องห่มร้องไห้ตีอกชกตัวนะ ท่านก็บอกเลยว่ามันไม่มีประโยชน์ยอมรับเถอะ นะว่าแม่เราไม่อยู่แล้ว คนที่เขารักเราเขาหักอกเขาไปจากเราไปแล้วสามีเราที่เคยรักเราเขาไม่อยู่กับเราแล้วจบแล้ว นะครับ ให้ทำตัวเองเนี่ยให้มีประโยชน์นะครับแทนที่จะมานั่งร้องห่มร้องไห้ซึมเศร้าอย่างนั้นนะลุกขึ้นมานะครับไปขวนขวายทำสิ่งที่มีประโยชน์ไปทำบุญให้แม่จัดสวดพระอภิธรรมนะครับไปเทศไปสอนนะครับไปดูแลแขกเหรื่อที่มางานศพ ไปปล่อยปลาไปใส่บาตรถวายสังฆทานลุกขึ้นทำประโยชน์ อย่างเงี้ยดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ยจะมีความสุข แล้วยังไม่พอนะ คนรอบข้างเราเนี่ย เขาก็จะไม่ทุกข์ไปกับเราด้วยไงเขาจะมีกำลังใจว่าถ้ามีคนหนึ่งเข้มแข็งเนี่ยความเข้มแข็งนั้นนะครับจะแผ่ไปถึงคนรอบข้างซึ่งเขาก็อยู่ในความเศร้าโศก <laughs> เขาก็อยู่ในการเศร้าโศกเหมือนเรานี่แหละไม่มีกำลังใจจะทำอะไรเลย พอเราเข้มแข็งเราลุกมาทำความดีนะครับการบำเพ็ญทานเนี่ยก็คือการทำบุญนั่นแหละการกล่าวคำสุภาษิตเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการไปสวดมนต์ การตั้งใจรักษาศีลนะครับการสรรเสริญการความรู้อะไรต่างๆก็คือไปหาผู้รู้พูดคุยกับครูบาอาจารย์กับพระภิกษุ ไปหากัลยาณมิตรเพื่อให้เรามีกำลังใจอย่าจมปลักอยู่ตรงนั้นประเพณีของเราเป็นอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแหละ นะครับ เราเป็นศาสนาไหนเขามีรูปแบบการทำความดีอย่างไรเราก็ไปทำอย่างนั้นเลยอย่ามาซึมเศร้าอยู่ที่หน้างานศพ ไม่มีประโยชน์ นะครับนั้นตั้งสติให้ได้แล้วเราก็ ลงมือทำความดีเลยนะ อย่าไปซึมเศร้าเหงาหงอยอยู่ตรงนั้นนะครับอันที่3คือตรงนี้นะครับ อันที่3เนี่ยนะ ควรตั้งใจทำงานโดยเด็ดขาดบัดนี้เราทำอะไรอยู่ ควรตั้งใจทำงานโดยเด็ดขาดว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ดังนี้ตรงนี้พระองค์ชี้ไปที่ไหน ชี้ไปที่ให้เรา stay focus เรียกสติคืนมายังมีสิ่งที่จะต้องทำอีกมาก ที่ยังไม่ได้ทำ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันก็จะผ่านไป ยังมีความดีนะครับที่รออยู่เนี่ยในเส้นทางนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยถ้าเราโมแต่มาซึมมาเศร้ามาโศกเนี่ย เราจะหมดโอกาสในการได้ความดีหรือได้บุญกุศลนั้นๆไง นะครับทำใจให้เข้มแข็ง stay focus นะครับ เราก็เป็นต้นแบบให้กับคนรอบข้างดูแลจัดการงานศพอะไรให้เรียบร้อยอะไรที่ต้องทำก็ต้องทำแล้วมันจะผ่านตรงนี้ไปได้ครับซึ่งหลวงพี่ก็มองตัวเองนะว่า เราก็ตั้งสติของเราใช้ได้เนาะ step ที่1เนี่ยหลวงพี่ใช้เวลานานมากนะ ใช้เวลานานมาก วันนี้ ก็ยังไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง <laughs> พูดตรงๆเลย7 เดือนแล้วนะ ในการยอมรับเนี่ยนะครับแต่ทำดีเนี่ยหลวงพี่ เต็มที่ แม้จะยังยอมรับ ได้ไม่หมด แต่การทำความดีแล้วก็การอยู่กับปัจจุบันเนี่ยหลวงพี่ทำอยู่ พยายามสอนตัวเองยกใจตัวเองนะครับการสวดมนต์การทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นพุทธเราก็ทำแบบพุทธ ทำไม่เคยหยุดส่งบุญให้แม่ทุกวันคิดถึงแม่ทุกวัน ไม่เคยหยุดแม้แต่วันเดียว7 เดือนแล้วเนี่ย ซึ่งดวงวิญญาณของโยมแม่น่าจะดีใจเนาะถ้าเห็น ลูกหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ทำอย่างนี้ให้ท่านไงดีกว่าเรามานั่งเศร้าโศกเสียใจร้องห่มร้องไห้ อยู่ทุกวันเนี่ย7 เดือนถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย พระองค์บอกเลยว่าไม่มีประโยชน์นะครับปล่อยให้ร่างกายซูบผอมหมองเศร้าจิตใจหดหู่นะไม่มีประโยชน์เลย ดังนั้น3 step นี้พวกเราไปปรับใช้เนาะยอมรับมันให้ได้นะครับแล้วก็อย่าปล่อยตัวเองให้เหงาหงอยเศร้าสร้อยนะครับลุกขึ้นมาทำความดีอะไรที่จำเป็นต้องทำก็ทำนะครับแล้วชีวิตต้องไปต่อโฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะครับดำเนินชีวิตต่อไปให้ดี พระองค์ก็พูดถึงสิ่งที่เรียกว่าอันนี้พระองค์เล่าให้พระภิกษุฟังก่อนที่พระองค์จะออกบวชนะ พอบวชแล้วตรัสรู้แล้วเนี่ยพระองค์เล่าพระสูตรเนี่ยให้กับพระภิกษุฟังว่าทำไมท่านถึงบวชก่อนบวชมีเหตุผลอะไรเนี่ยดังนั้นหลวงพี่ว่ามันเชื่อมโยงกันได้พอดีเลยก็เลยมาฝากพวกเรานิดนึงนะครับ ก็ท่านบอกว่านะครับก่อนที่ คนบางคนในโลกนี้นะตนเองเป็นคนที่มีชาติก็คือเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะก็ยังหาสิ่งที่มีการเกิดยังหาสิ่งที่มีความแก่ยังหาสิ่งที่มีความเจ็บป่วยคือเป็นพยาธิเนี่ยนะแล้วก็ยังมองหาสิ่งที่มีความตายเนี่ยมีความเศร้าโศกเนี่ยมองหาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาครอบครองอยู่ตลอดเวลารวมถึงพระองค์ด้วยนะก่อนบวชท่านยังไม่รู้อะไร ท่านก็มุ่งหาสิ่งที่นำชีวิตไปสู่ความสะดวกสบาย ความสุขสบายอยู่ในรั้วในวังเนี่ย สิ่งตรงนี้ท่านบอกว่ามันไม่ประเสริฐ ท่านกำลังชี้ไปหาสิ่งที่ประเสริฐกว่านี้ไงคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการเกิดการแก่การเจ็บแล้วก็การตาย นะครับ ชี้ไปที่สิ่งที่เรียกว่านิพพาน ดังนั้นการแสวงหาอะไรก็ตามที่มุ่งมาทางนี้นะ เป็นการแสวงหาที่ประเสริฐ ส่วนการแสวงหาอะไรก็ตามที่ไปตรงข้ามเนี่ยนะ คือการแสวงหาที่ไม่ประเสริฐพวกเราไปคิดต่อนะ ทีนี้โดยสรุปแล้วนะครับ5อย่างเนี้ยพวกเราเอาไปพิจารณาให้ได้ทุกวันให้ได้บ่อยที่สุดนะ จะเป็นสิ่งที่ดีมากจะทำให้เราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทและเป็นการใช้ชีวิตที่มีสติ 1. เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ 2. เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ 3. เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งหมดทั้งสิ้น และอันสุดท้าย เรามีกรรมเป็นของตนใครทำกรรมดีก็จะได้ดีใครทำกรรมชั่วก็จะได้ชั่วเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นด้วยตัวของเราเอง เห็นไหมว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ซิมเพิลเนาะ เรียบง่ายตรงไปตรงมาทรงพลัง เป็นเหตุเป็นผลเอาไปใช้ได้จริง เราอย่าคิดว่าเอ๊ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยหลวงพี่ก็เป็นประโยคธรรมดาก็แก่ก็เจ็บก็ตายแต่เอาเข้าจริงพอเจอกับตัวเองเนี่ยจะรู้เลยว่า ความเข้าใจธรรมะเราแค่ไหน การที่เราอ่านหนังสือสอนว่ายน้ำนะ ก็ไม่เหมือนกับเราว่ายน้ำได้นะ คนละอย่างกันนะการที่เราเข้าใจธรรมะผ่านตัวหนังสือไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิบัติธรรมะข้อนั้นได้นะ ดังนั้นในวันนี้พวกเราได้ฟังธรรมขนาดนี้แล้วเนี่ยก็อยากให้พวกเราเอาไปคิดนะว่า เรียนธรรมะมาทั้งหมดแล้วเนี่ยความทุกข์รอบตัวที่ยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยรับมือกับมันยังไง ตั้งสติ รับมือแก้ปัญหากับมันยังไงแก้ได้ไหมทุกข์น้อยลงไหม ถ้าชีวิตยังอยู่ในวงเวียนของความทุกข์อยู่แสดงว่า ธรรมะที่เรียนมาทั้งหมดก็เหมือนเราอ่านหนังสือว่าการว่ายน้ำว่ายังไง แต่เรายังว่ายน้ำไม่เป็น ก็จะจบที่ตรงนี้เนาะ สั้นๆง่ายๆจำอะไรไม่ได้ก็เอานี้ไปนะครับ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ย เป็นทางลัดไปสู่นิพพานเลยนะเพราะว่าการที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยชี้ไปที่การที่เราเข้าใจกฎไตรลักษณ์ถูกไหม ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้อง มันเป็นอนิจจังเนาะมันไม่เที่ยงมันตกอยู่ในสภาวะที่ต้องเสื่อมสลายคือสภาวะทุกข์ แล้วมันก็ไม่มีตัวมีตนไงแต่ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยอวิชชามันทำให้เราเห็นตรงกันข้ามแล้วเราก็ไปยึดนั่นแหละที่เรียกว่าอุปทานไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นเพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นมันได้อยู่แล้วตั้งแต่ต้น พอเราไปทำฝืนธรรมชาติตรงข้ามกับธรรมชาติของความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตเราก็เลยเป็นทุกข์ เข้าใจแค่นี้นะเป็น shortcut ที่จะทำให้เราพ้นทุกข์มีความสุขที่แท้จริงได้เลย ดังนั้นก็หวังว่านักศึกษาธรรมะทั้งหลายก็คงจะได้ เข้าใจ นะครับธรรมะ พื้นฐานในวันนี้เนาะก็อยากจะให้ลองนำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผลได้จริงนะครับอย่าเป็นแค่ผู้ที่รู้จำธรรมะ นะครับเหมือนกับผู้ที่เข้าใจว่าการว่ายน้ำว่ายังไงแต่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมนะก็มี อ้างอิงให้ตรงนี้นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมเป็นพระสูตรที่สนุกครับยิ่งศึกษาเพิ่มเติมแล้วจะสนุกแล้วนะครับ ก็ ขอ เจริญพรแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะ